อ่าเขียนกลอนแปดนะครับ หรือกลอนสุภาพอีกชื่อหนึ่งนะครับ อ่าผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้หัดอ่านหัดเขียนกลอนสุภาพ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะครับ กลอนแปดหรือกลอนสุภาพนั้น หนึ่งบทหนึ่งบทจะประกอบไปด้วยสองบาทบาทหนึ่งจะมีสองวรรค และบทกลอนหนึ่งบทนะครับ จะมีด้วยสี่วรรคได้แก่วรรคที่หนึ่ง เรียกว่าวรรคสดับวรรคที่สองเรียกว่าวรรครับและวรรคที่สามเรียกว่าวรรคสง และวรรคที่สี่เรียกว่ากรอง ตัวอย่างกลอนแปดนะครับผมจะ
ใช่ รับรองส่ง
วรรคสงครับ
ส่ง
ตัวอย่างกลอนแปดผมจะยกตัวอย่างสองบทนะครับให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ แล้วสอนอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้มีรักอยู่สองสถาน บิดามารดามักเป็นผล ที่หนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดถึงเขตสถาน ครับจากบทกลอนนี้เรามาดูสัมผัสนอกและสัมผัสในกันนะครับ ได้แก่คำว่าว่าและอย่าเป็นสัมผัสใน และ สุดกับมนุษย์เป็นสัมผัสนอก และสัมผัสระหว่างบทนะครับ ได้แก่คำว่า ผลกับคน อ่า บทกลอนข้างต้นนะครับ เป็นของสุนทรภู่เป็นผู้แต่งและสอนในเรื่องเกี่ยวกับการไว้ใจคนอย่าไว้ใจมนุษย์ให้มากนักเพราะมนุษย์นี้ เพราะว่ามนุษย์นี้มันแสนลึกล้ำเหลือที่จะยั้งคิดได้นะครับ ดังนั้นเราควรพิจารณาก่อนที่จะคบเพื่อนคนไหนนะครับ และก็ผมขอแนะนำนะครับ การเขียนกลอนแปดต้องควบคู่ไปกับการอ่าน กลอนของคนอื่นด้วยนะครับก็จะก็จะเกิดความไพเราะเพลิดเพลินและเกิดคลังคำใหม่ๆ ที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเขียนกลอนของเราได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆทุกคนในห้องนี้ไม่มีพรสวรรค์นะครับ แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนมีพรแสวงนะครับ ฝึกอ่านฝึกเขียน ฝึกอ่านฝึกเขียน ฝึกฝนเพื่อนๆก็จะทำได้ครับขอบคุณครับ